คุณผู้ชมคะและจากเงินหมื่นนี้เองค่ะก็ส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสดศรีราชาเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าวันจ่ายนะคะปีนี้มีประชาชนมาจับจ่ายเพิ่มมากขึ้นสาเหตุก็น่าจะมาจากการที่รัฐบาลนะคะได้โอนเงินหมื่นบาทเข้าบัญชีเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยแม่ค้าไก่ต้มนะคะบอกว่าปีนี้ยอดจำหน่ายหน้าร้านเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะมียอดสั่งไก่แล้วก็เป็ดเนี่ยรวมกันกว่า 1,000 ตัวส่วนที่ร้านจำหน่ายขนมไหว้ชนิดต่างๆนะคะต่างก็มียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันลูกค้าก็ซื้อจำนวนชิ้นนั้นเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะขนมเทียนขนมเข่งค่ะมียอดสั่งรวมกันกว่า 20,000 ชิ้นส่วนร้านขายผักสดนะคะเขาก็บอกว่ามีปริมาณสั่งซื้อทั้งปลีกแล้วก็ส่งเพิ่มขึ้นเช่นกันและในปีนี้ผักทุกชนิดนะคะก็ไม่ได้มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดทั้งนี้ผู้ประกอบการต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่ายอดการจับจ่ายของประชาชนนั้นเพิ่มขึ้นก็น่าจะมาจากการที่รัฐบาลนั้นได้โอนเงินหมื่นบาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อคืนที่ผ่านมาจึงทำให้ประชาชนนั้นมีเงินพอที่จะจับจ่ายเพิ่มมากขึ้นค่ะ
คนที่เขาซื้อไหว้ของไหว้เนี่ยก็จะมาซื้อเยอะขึ้น ปกติก็จะไม่ค่อยมีเงินซื้อใช้จ่ายกันเท่าไหร่ พอเงินหมื่นออกวันนี้ใช่ไหมเขาก็จะมาใช้กันละ คือคนก็อยากใช้เงินนะพี่แต่ไม่ค่อยมีเงิน พอเงินหมื่นออกปุ๊บเขาก็มาซื้อของซื้ออะไรกันเยอะกว่าปีที่แล้วพี่
ดีกว่าปีเก่าครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้เขามีเงินเข้า10,000ของประชาชนที่รัฐเขาแจกเนาะ ก็ช่วยประชาชนประชาชนก็ออกมาจับจ่ายแล้วก็ซื้อไปไหว้กันเยอะครับ
ในตรุษจีนปีนี้ผักไม่ขึ้นนะพี่ผักถูกครับปีนี้ว่าเห็นคนรู้สึกจะหนาตาขึ้นเยอะ
เป็นเพราะอะไรครับ
น่าจะมีเงินออกมาใช้จ่ายรู้สึกว่าปีนี้คนจะคึกคื้นมากกว่าปีที่แล้ว